Welcome back ค่ะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่เราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูว่าวันสอบนะคะ เราทำอะไรบ้างนะคะ ก็คลิปวิดีโอนี้ก็ยังเป็นคลิปวิดีโอแรกที่เราจะปล่อยลงช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ เราตื่นเต้นมากๆนะคะ ก็เราตั้งใจตัดแล้วก็ตั้งใจอัดมากๆเลยนะคะ หวังว่าทุกคนนะคะจะชอบวิดีโอนี้กันนะคะ ถ้าใครอยากดูแล้วนะคะว่าเราทำอะไรบ้างในวันสอบนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ
วิ แล้วแบบเจอเพื่อนทุก คนค่ะ มาตัวเองเคได้ตลอด ไม่น่ารอด
เริ่มต้นเช้านี้ด้วยวันจันทร์ค่ะ บรรยากาศที่โรงเรียนตอนเช้าก็จะเงียบเหงานิดนึง
ข้าวเปียกเส้นไม่ใส่ผักค่ะ
อาหารเช้าในวันนี้เรามากินที่โรงเรียนนะคะ เรากินเป็นข้าวเปียกเส้น ข้าวเปียกเส้นคุณป้าเจ้านี้คืออร่อยมากๆค่ะ หลังจากทานเสร็จก็มาเก็บจานให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากเก็บจานเสร็จนะคะ เรากับเพื่อนก็กำลังเดินไปที่โดมนะคะ เพราะว่าต้องไปทำกิจกรรมหน้าเสาธงค่ะ หลังจากทำกิจกรรมหน้าเสาธงเสร็จนะคะ เราก็เดินขึ้นไปบนห้องนะคะ เพื่อเตรียมตัวสอบ ก่อนสอบก็มีการเปิดทวนกันนิดหน่อยค่ะ
ก็ตอนนี้เราสอบคณิตศาสตร์เสร็จแล้วนะคะทุกคนเป็นวิชาภาคเช้าและเพื่อนเราก็ได้ออกมาแล้ว เราจะผ่านสมรภูมิรบ ความสัมภาษณ์ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะว่าความรู้สึกเป็นไงบ้างตอนสอบคณิตศาสตร์
ไม่น่ารอด หลังจากสอบภาคเช้าเสร็จนะคะ เรากับเพื่อนก็เดินลงมาด้านล่างนะคะ แล้วก็คุยกันว่าจะไปนั่งกันที่ไหนดีนะคะ สรุปก็คือตัดสินใจกันว่าจะไปนั่งกันที่ลานวิทย์ค่ะ
คือคนเยอะเวอร์นี่เราถึงลานวิทย์แล้ว
หลังจากวางกระเป๋าที่ลานวิทย์เสร็จเรียบร้อยนะคะ เรากับเพื่อนก็พากันเดินไปที่โรงอาหารนะคะ เพราะว่าจะไปหาของกินกันนิดหน่อยค่ะ เราก็เลย Delivery ข้าวนะคะมาค่ะ ข้าวเที่ยงในวันนี้นะคะ ก็กินเป็นข้าวยำไก่แซ่บค่ะ หลังจากทานข้าวเสร็จนะคะ แล้วก็เดินขึ้นมาบนห้องนะคะ เพื่อเตรียมตัวสอบวิชาภาคบ่าย พอสอบเสร็จก็ต้องเอาใบนี้นะคะ ไปแจกเพื่อนที่ลานวิทย์ค่ะ
ก็คือเราก็จะพาอิงนะคะ ไป
ส่งไปรษณีย์
ส่งไปรษณีย์ก่อนนะถึงจะไปแบบว่ากินข้าวกัน
เราจะกินอะไรสรุป ให้เพื่อนๆช่วยเลือก
อะไรก็ได้ที่ไม่แพง
story IG ช่วยเลือกนะคะว่า เราจะกินอะไร
พูดเหมือนดูคนดู story แบบ1 นาทีแบบ 1,000 คน
แบบ 100 เออ
ตอนนี้เราก็มาแวะที่
แวะที่ H&M นะคะ รอเพื่อนเข้าห้องน้ำเพราะว่า H&M มาอยู่ใกล้กับห้องน้ำนะคะ
เรากับเพื่อนนะคะเห็นว่ามันมีตู้ปริ้นรูปนะคะที่ หน้า H&M นะคะ ก็เลยแวะกัน ปริ้นรูปสักหน่อยนะคะ
A few moments later.
พอเลือกรูปเสร็จแล้วกดยืนยันนะคะ แล้วก็ ยืนรอรูปสักพักนะคะ รูปก็จะออกมาที่ช่องนี้เลยนะคะ เรากับเพื่อนคือยืนงงหน้าตู้ แบบงงกันมากว่าเอาเขาไม่ตัดให้เราหรอหรือเราต้องตัดเอง
เฉลยแล้วนะว่ามันแบบว่าสามารถแบ่งออกได้
ใช่แค่
แต่เราจะไปบอกเพื่อนๆว่าเราเป็นคนกรีดออกใช่เราตัดเอง
ตัดเอง
อ่ะ
อุ้ยแก็บเยอะมาก รู้เลยว่ารอยกู10
ใช่
ปี
มึงดู
กูตัดตอนเดินเมื่อกี้
ดูนี่ อุ้ย
ไม่ทำไง
ถามจริงมึงตัดไงอะ
เออเอ้าก็ใช้กรรไกรไงกูมีกรรไกรอยู่
ไม่น่ารัก อุ้ยแต่ฝั่งมันสีชัดมากเลย
ตรงไหมตรงมาก
เออตรงมากแบบเป๊ะอะ
อุ้ยตรงมากไปให้ใครตัดให้
ตัดเองก็เดินตามหลังกันมา
แม่มึงเอาคลิปมาดูสิ
ก็หลังจากที่ยืนหน้าบอนชอนนะคะ มาสักพักว่าจะกินดีไหม สรุปก็คือ กินกันที่บอนชอนค่ะ พอพนักงานเอาเมนูมาให้นะคะ เราก็เริ่มสั่งอาหารค่ะ พอสั่งอาหารเสร็จนะคะ อาหารก็เริ่มทยอยมานะคะ จนมาครบแล้วค่ะ
เดี๋ยวกูออกไปยืดถึงหน้าร้านเลย
เฮ้ยต้อง หนึ่งบนทุกคน
เราเลี้ยงค่ะทุกคนวันนี้
เออเดี๋ยวโทรหาพวก
แบบเป็นหัวหน้าครอบครัวไง
บ๊ายบาย
ค่ะของลูกค้าทั้งหมด1,063 บาทค่ะรบกวนตรวจสอบรายการด้วยนะคะ ขออนุญาตนะคะ
เกลือ
นะคะแล้วก็ใบเสร็จนะคะ
สรุปคนมาบอกว่า เราจะไปไหนต่อทุกคน
เล่นเรากลับแล้วอ่ะ
เป็นใหญ่หรือว่าไปกินของหวาน ไปกินของหวานอยากไปกินอะไรอ่ะ ไปอยู่
นี่ไงอิงกับไปฟิตไง
ได้ เออ ไปอยู่ไหม
อะไรถูกนะ
ไม่กิน
ทำไมอะไรถูกแปลว่าอะไรสะกดไม่เป็น
มึงแต่ว่าแบบมัน279 บาทเลยอะถ้าบิงซูอะ
แล้วว่าไปยังเข้ายัง
ไปแล้ว ห้องแม็กหายอ่ะ บ๊ายบายนะคะ
ไปแล้วค่ะ
เช้านี้ก็กินเป็นไข่เจียวนะคะ หลังจากทานข้าวเสร็จนะคะ เราก็เดินมาที่โรงเรียนค่ะ พอถึงโรงเรียนปุ๊บก็คือเพลงมาขึ้นแล้วนะคะ เราก็เลยต้องไปที่โดมทันทีอะค่ะ เจอเพื่อนแล้วค่ะ ยืนอ่านหนังสือกันอย่างมุ่งมั่นมาก
เป็นเวลา ในการสอบ
เรากับเพื่อนก็กำลังเดินขึ้นตึกนะคะ เพราะว่าต้องไปรอสอบวิชาภาคเช้าต่อค่ะ ระหว่างรอสอบนะคะ บรรยากาศก็จะวุ่นวายนิดนึง หลังจากสอบเสร็จครูเขาก็จะให้ออกมาจากห้องสอบเลยนะคะ แล้วก็มารอเพื่อนที่หน้าห้องนะคะ เพราะว่าเพื่อนเรานะคะยังสอบไม่เสร็จ พอสอบเสร็จก็เลยพากันลงมานั่งที่ลานวิทย์เหมือนเดิมค่ะ วันนี้เรากินเป็นมาม่านะคะที่โรงอาหาร พอทานมาม่าเสร็จนะคะ แล้วก็ แวะมาซื้อของหวานนะคะ ที่โรงหนึ่งนะคะ เป็น ร้านไอติมที่มีร้านเดียวในโรงเรียนนะคะ จะบอกว่าไอติมฮอกไกโดเพิ่มวิปครีมอันนี้คืออร่อยมากทุกคนต้องมาลองกิน
วันนี้นะคะเรามีคนมานั่งด้วย
ก็คืออีกนั่นเอง
เย
ง
้
ง เราก็เริ่มจะไปที่ลานวิทย์เหมือนเดิม นั่งแต่ลานวิทย์ไม่นั่งที่อื่นเลยงง
หลังจากนั่งลานวิทย์ได้สักพักนะคะ เรากับเพื่อนก็ จะขึ้นตึกมาอ่านหนังสือต่อนะคะ ระหว่างทางเดินขึ้นไปห้องก็คือเจอเพื่อนอีกคนก็แวะทักทายกันนิดหน่อย ก็ระหว่างติวก็คือมีเพื่อนมาหานะคะ มาแวะให้ติวให้นะคะ
สภาพหลังสอบนะคะ สอบภาคบ่ายก็จะเป็นสังคมกับ วิทย์คำ เราก็ได้มาเอาชีทที่ห้อง 513 นะคะชีทเคมีเพราะว่าครูนัดมาเอา ไม่จบไปแล้วทีเว้นกรรมนี้
นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
หลังจากที่เรารับเอกสารเรื่องกฎเบสของคุณครูเสร็จนะคะ เรากับเพื่อนก็ กำลังเดินไปที่ลานวิทย์เหมือนเดิมค่ะ เพราะว่านัดเพื่อนไว้ที่ลานวิทย์ เรากับเพื่อนก็ คุยกันสักพักนะคะ แล้วก็ตัดสินใจกันว่าจะเดินไปที่โดมนะคะ เพราะว่าจะไปเจอเพื่อนอีกคนนึงค่ะ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแล้วก็แบบมาเจอเพื่อนในแบบว่าที่สนามกีฬานะคะข้างสนามกีฬาก็แบบเจอเพื่อนทุกคน สมาชิกคนสุดท้าย ได้มาแล้ว
ไม่มีหลายที
ก็เรานั่งคุยกับเพื่อนไปสักพักใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็กลับบ้านค่ะ โดยวันนี้นะคะ มีพี่หลิงนะคะมาส่งถึงบ้านเลย เช้านี้เราก็กินเป็นข้าวผัดกุ้งนะคะ หลังจากทานเสร็จก็มาที่โรงเรียนขึ้นตึกแล้วก็มารอสอบค่ะ หลังจากสอบภาคเช้าเสร็จนะคะ เรากับเพื่อนก็เดินลงไปหาที่นั่งที่ลานวิทย์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ลานวิทย์ก็จะเงียบนิดนึงนะคะ เพราะว่า เราลงมาก่อนหมดเวลาสอบนะคะ ก็เลยยังมีเพื่อนบางคนที่เขาสอบอยู่ วันนี้ลานวิทย์ก็เลยเงียบมากๆค่ะ เราก็เลย เลือกที่ได้เลยนะคะ ว่าเราจะนั่งตรงไหน วันนี้แล้วก็ Delivery ข้าวมาอีกแล้วนะคะ ข้าวของเราก็จะเป็นไก่ทอดกับซอสเกาหลีนะคะ ของเพื่อนก็จะเป็นข้าวยำ ก่อนเข้าห้องสอบก็มาเปิดทวนกันอีกรอบค่ะ หลังจากสอบเสร็จเพื่อนเราก็กลับบ้านไปเรียบร้อยแล้วคนนึง ส่วนเราก็มานั่งรอเพื่อนอยู่ที่ ข้างโดมค่ะ รอนานขนาดไหนนะคะ รอนานขนาดที่ว่าเพื่อนเราตัดผมรอเลยค่ะ ตัดผมเสร็จก็คือเพื่อนเราก็ยังไม่มานะคะ รอนานมาก
ซาลอนในครั้งนี้บายแบบช่างพี่ปัญญานะคะ ช่างพี่ปัญญา มาแล้วนะคะ คนที่เราเฝ้ารอมานานแสนนาน
สวัสดีค่ะ
เฝ้ารอมานานแสนนานก็คือแบบว่า
อ๋อ
งงมาก
นี่หลักฐานการรอนี่คือหลักฐานการรอ
เออเนี่ยหลักฐานการรอก็
รีวิวค่ะ
นะคะ
รีวิวเลย
เออรีวิวหน่อยค่ะรีวิวหน่อยค่ะ อุ้ย
ของบาลี่
อุ้ย
สาวรักโลกน้องปายรักโลก
ไปสาวหลักโลก <laughs> น้องปายรักต้นไม้ต้นไม้น้องปายรักเด็ก
เทแล้วก็บิดแล้วก็ค่อยทิ้งนะคะทุกคน
หลังจากนั่งคุยกันสักพักนะคะ เรากับเพื่อนก็ตกลงกันว่าจะมาทานที่ชิวเรานะคะ การเดินทางไปชิวเราในครั้งนี้ก็คือไปโดยพี่หลิงนะคะ
แล้วก็มาถึงอย่างสวัสดิภาพนะคะ โดยมือบิดโดยพี่หลิงนะคะ ระหว่างพายุทอร์นาโดที่สอบไปกับพี่หลิงใครเร็วกว่ากัน
จะตอบเลยว่าพี่หลิ
อุ้ยเก่ง
ใช่ สมาชิกสองท่านก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะคะ สิ่งที่ประหลาดใจมากกว่าคืออีกสามท่านนั้นตามหลังเราแต่ว่า
กูว่าอยู่คุยกับใครวะ
ถึงตอนไหน คุยกับกล้องมาดิ และนั่นนะคะ สมาชิกอีกสามคนที่กำลังเดินมา
เดินมา
เชี่ยโคตรหล่อเหมือนไอดอลเลย
เว้ยแต่ว่ามึงเดินบอกว่า F4 F4 อ่ะ
เออเหมือนไอดอล มึงแล้วทรงผมเนี้ยหล่อมาก
หลังจากที่ถึงแล้วนะคะ ก็เดินเข้ามาในร้านเพื่อเลือกโต๊ะนะคะ
ก็คือแป๊บแป๊บเต็มโต๊ะเลยจ้ะ เต็มโต๊ะเลยจ้ะแป๊บแป๊บเต็มโต๊ะเลยจ้ะ
ใจนำเสนอมาก
อันไหนคะ
นี่ค่ะ ตีนไก่เปื่อยๆยั่วๆแค่นะ
เออแต่มันเปื่อยจริงนะ มันเปื่อยจริง ก็คือน่ากินมาก ของปั้นคือแบบสุขภาพดีมาก เขียวมากแล้วดูของกู เน้นหมู
ใส่ลงไป
ไม่กินค่ะ
แล้วเอาโยนใส่เลย
โบกมือลาสมาชิกของเรา มีภารกิจอย่างเร่งด่วนนะคะ ไปแล้วค่ะ bye bye ค่ะ ไม่ไปแล้ว bye bye จากที่กิน appetizer ไป เธอก็ได้มาตักอาหารหลักแล้ว แต่ส้มตำชีตำน่ากินนะ
เอาไปละ
ไม่เอา <laughs> อิ่มแล้วไม่ไหวแล้วแม
อ่อนกับแป้งอ่อน
่ ใช่แล้วน้ำจิ้มก็คือน่ากินเด้อ
ลาดไปเลยไหม
ราดไปเลย เขาเป็นคนแซ่บต้องคนแซ่บต้องราดเลย ก็มาตักนะคะน้ำแข็งอันดับแรกต้องใส่น้ำแข็งก่อน ใส่เข้าไป
มือบังกล้องมากเลยค่ะ
ไม่ขอโทษค่ะ เราต้องใส่เข้าไปในปริมาณที่เราต้องการนะคะ
อย่าตักเกินนะคะ
การตักนะคะแล้วเขาปรับนะคะ
ใส่สีกันค่ะ ใส่สี
ไม่ต้องใส่นี้ก่อนเขาใส่สี
ไม่ ไม่ก็ต้องใส่น้ำเชื่อมใส่สีก่อนแล้วค่อย พี่แป้งไม่รู้เรื่องเลยนะ
โอ๊ยขอโทษค่ะ แล้วก็บีบลงไปนะคะ เยอะต่อไปนะคะ เราก็จะใส่นม นมนี้ใส่เยอะๆเพราะว่าชอบ ต่อไปก็จะเอามันแดงบนเขียวนะคะ เอามาอย่างนี้ก็พอ เพราะว่าเดี๋ยวจะกินไม่หมด จบแล้วนะคะ ก็คือไอติมของคนปังก็เราจะกลับโต๊ะไปก็คือเธอแบบว่าพกมาตลอดเวลา สามารถตัว ATK ได้ตลอดเวลา แล้วมึงซื้อมาแบบเป็นกล่องแบบเยอะมาก CF ไปที่ปลายเลย สภาพหลังกินชาบูเสร็จนะคะทุกคนก็จะเริ่มเหนื่อยๆเหนื่อยๆอิ่มๆเพราะว่ามันตึง ทุกคนก็จะแบบอิ่มๆแล้ว เราก็อิ่มเช่นกันค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังให้ พี่ปัญญาเฮรัญญิกประจำกลุ่ม <laughs> เป็นคนโอนตังนะคะกำลังรวบรวมตังและนับตังนะคะ
แกเลยค่ะ2,040 บาท เรียบร้อยจ้ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ก็เราแยกกับเพื่อนแล้วนะคะ ก็สำหรับคนที่เหลือรอดมากับเราในวันนี้ก็คือ อิงนั่นเองคนเก่าคนเดิมครั้งที่แล้วก็อิงสำหรับวันนี้ก็คือหมดภารกิจในการสอบ3วันแล้วนะคะทุกคนก็ไม่รู้ว่า vlog นี้จะสนุกไหมหรือว่ายังไงก็อยากให้ทุกคนติดตาม vlog นี้ไปเรื่อยๆนะคะก็วันนี้ขอปิดเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย